สำหรับ commentator ของเราเห็นใน VTR แล้วรู้สึกไงบ้างฮะ
คืออย่างบุโกะเคยไปแม่ฮ่องสอนก็ไปกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนี่แหละค่ะแต่ตอนไปอย่างที่บอกว่าหลายๆคนบอกว่าโอ๊ยเวลาไปไปปายสิแต่ปายกับตัวเมืองแม่ฮ่องสอนมันห่างกันมากเลยและสิ่งที่สำคัญก็คือเคยไปหมู่บ้านรักไทยไปกินขาหมูไปกินขาหมูมันโถไปกินหม่าล่าต่างๆแต่สถานที่ที่พี่จิ๊บนะฮะกับจ๊ะจ๋าพาไปเนี่ยบุโกะยังไม่เคยไปพอนั่งคุยกับพี่ด้ากับแม่ปุ้ยรู้สึกแบบ Amazing มากๆเลยค่ะเป็นยังไงคะพี่ด้า
คือบรรยากาศนะคะแล้วถ้าเกิดว่าแม่ฮ่องสอนเนาะส่วนใหญ่คือถ้าเกิดเป็นนักท่องเที่ยวปกติทั่วไปถ้าเกิดนึกถึงแม่ฮ่องสอนก็จะเป็นที่อำเภอปายแค่นี้แต่พอไปเห็นว่าเอ้ยจริงๆแล้วอะแม่ฮ่องสอนมันมีอะไรให้เที่ยวมากกว่านั้นอีกเนาะคือบรรยากาศสวยมากเราเห็นยังคุยกับบุโกะเลยบอกเอ้ยน่าไปมากน่าไปและยิ่งตรงสะพานบุญน่ะอันนั้นน่ะเป็นบรรยากาศที่เขาถ่ายมาแล้วจากแบบว่าเป็นเหมือนโดรนขึ้นไปใช่ไหมคะถ่ายมาแล้วแบบหูยนี่คือ unseen เลยอะแบบไม่น่าเชื่อเลยว่ะว่ามันอยู่ที่แม่ฮ่องสอนแล้วมีอะไรสวยขนาดนี้
พอเป็นเรื่องสายบุญแม่ปุ้ยเป็นยังไงบ้างพอเห็นปุ๊บแบบโอ๊ยยกมือไหว้เลย
จะบอกว่าจริง ๆ แล้วนะคะถ้าเราเป็นคนเมืองอ่ะเราจะไม่เคยได้เห็นอะไรแบบนี้เลยเพราะว่าคนที่อยู่ในแบบตึกรามบ้านช่องเขาจะไม่มารวมตัวกันและสร้างแบบสะพานบุญอะไรขนาดนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เมื่อกี้ท่านผอ.บอก แล้วก็พี่จิ๊บกับจ๊ะจ๋าบอกก็คือว่าตรงถ้ำนั่นนะคะมันมีความยาวตั้ง 12 กิโลเมตร
ใช่
ดีนะที่สองคนนี้ไป ถ้าเป็นคู่แม่ไป คงพอแค่นี้
ใช่
คงไม่ได้ไปต่อ
แม่พอกันถ้าไปคู่ของด้าคือเริ่มตั้งแต่กิโลเมตรที่3
คงพอแค่นี้
คราวนี้มาดูของฝั่งทีมนี้บ้างน้องชินกับน้องลิลลี่
ครับ ครับ
จังหวัดสุดท้ายแล้วจังหวัดสุดท้ายภาคตะวันออกก่อนที่จะเข้าไปสู่ขแม
ใช่ก็คือสุด ครับ
นะฮะจังหวัดตราด
ครับ
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยคนก็ไม่ค่อยรู้เพราะนึกว่าเป็นจังหวัดที่ทำแต่เศรษฐกิจผลไม้ ซึ่งก็เป็นเศรษฐกิจผลไม้ที่ใหญ่มากทางภาคตะวันออก ซึ่งก็หล่อเลี้ยงประเทศเราอยู่ ตอนนี้เริ่มเปิดจังหวัดให้เป็นจังหวัดท่องเที่ยวแล้ว เป็นยังไงบ้างครับกับภาคตะวันออกครับท่านผอ.ครับตอนนี้
ช่วงนี้คือดีขึ้นเยอะนะครับหลังจากวิกฤตโควิดนะฮะตอนนี้การเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มคึกคักนะครับอย่างที่คุณชาคริตบอกคือตะวันออกเราเนี่ยโดดเด่นเรื่องผลไม้อยู่แล้วคือหน้าผลไม้เนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงนะฮะ
ครับ อืม ครับ ใช่ ครับ
คือแน่นตลอดเต็มตลอดแต่ว่าตะวันออกไม่ได้มีดีแค่นั้นถูกไหมฮะ
ใช่ ครับ
เรายังมีอาหารทะเลที่อร่อยคือต้องบอกเลยว่าสดคือมันสดมันขึ้นมาแล้วรสชาติมันจะแตกต่างอาหารทะเลถ้าได้ความสดนี่คืออร่อยเรื่องที่3เนี่ยคือทะเลเราเนี่ยสวยงาม
ครับ อืม
อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนทางตั้งแต่ระยองจันตราดเนี่ยนะครับที่แบบความสวยงามของหมู่เกาะเนี่ยแบบ ต้องบอกว่าไม่แพ้อันดามันนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของ unseen ซึ่งอันเนี้ยคือไม่ได้หาดูง่ายๆถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยเราก็จะโปรโมทในจุดนั้นให้ท่องเที่ยวได้สัมผัสแล้วก็เป็นความทรงจำตลอดนะฮะอันนี้ก็ไม่แพ้ทางแม่ฮ่องสอนแน่นอนครับ
ครับ ไม่อันนี้จริง
ใจชื้นใจชื้น
เพราะว่าหนึ่งเลยแม่ฮ่องสอนเดินทางยังไงฮะ
เครื่องบินก่อนแล้วไปรถ
ไปรถ
แล้วก็ไปรถ four wheel ค่ะแล้วก็เดินด้วยเท้า
เพราะฉะนั้นมันคือ adventure ที่คุณต้องตั้งใจไป แต่ฝั่งภาคตะวันออกบอกเลยว่าเมื่อก่อนนี้นะครับผมมันเป็นความลับ เพราะมันเป็นความอุดมสมบูรณ์ที่มันอุดมสมบูรณ์จริง ๆ ทั้งทางทะเลก็มีทางบกทางสวนทางเขานะครับผมผลไม้ผักพืชนะครับผมผักพืชพื้นถิ่นต่างๆ
เยอะมากครับ
เยอะมากนะครับความอุดมสมบูรณ์อากาศก็อยู่ในระดับที่เป็นโอโซนที่ติดอันดับโลกนะครับผม
เขาอะพิธีกรดูไปทางนู้นมากเลย
เอ้าเรื่องจริงเรื่องจริง
เขา
บอกว่านี่พี่ชายผม
แล้วที่สำคัญ
ครับ
จากกรุงเทพไป
แป๊บเดียว
3-4 ชั่วโมงถึงๆมีเงินหน่อยไปซื้อบ้านอยู่ได้
เดินทางง่าย จบพี่ชายผม
อ้าวถ้าพร้อมแล้วไปดูเลยครับ จังหวัดตราดครับ
เชิญครับ
สวยอ่ะ
สวัสดีครับ รายการลองเที่ยวดู 25 Unseen New Series Game เกมแข่งเที่ยวแห่งเดียวในประเทศไทยครับ วันนี้เราอยู่ในจังหวัดตราดครับผม บรรยากาศดีดีสวัสดีครับหัวหน้าอำพรทำไมถึงได้มีโครงการแบบนี้หลบอยู่ในพื้นที่แบบนี้ครับพี่
ที่นี่จะเป็นเรือนจำชั่วคราวของรกรรม ซึ่งจะคุมผู้ต้องขังที่ใกล้จะพ้นโทษค่ะ เอามาฝึกวิชาชีพด้านเกษตรค่ะ
อ๋อครับ
เป็นโครงการของพระองค์ภาค่ะ โครงการกำลังใจในพระดำริพระองค์ภาค่ะ เป็นศูนย์เรียนรู้แล้วก็เรือนจำท่องเที่ยวเชิงเกษตรค่ะ
คร่าวๆก็จะอยู่ประมาณนี้แต่ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับที่เมื่อกี้ฟังจากพี่อมพรแล้วก็อยากให้มาเที่ยวจังหวัดตราดแล้วก็มีโอกาสก็แวะมาเที่ยวที่เรือนจำเขาระกำขอบคุณพี่อมพรนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงเดินเล่นลงไปดูพื้นที่
มีรถรางค่ะมีรถรางนำเที่ยวค่ะ
ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับผมอนุญาตนิดนึงนะครับ วันนี้เพื่อนผมคุณป๊อกติดภารกิจนะครับ ก็เลยให้ผมในฐานะที่ร่วมงานกับลองเที่ยวดูตั้งแต่ซีซั่นแรกมา วันนี้เป็นตัวแทนคุณป๊อกมาทำงานแทนไปกับผมเลยไปครับ ฮัลโหล my friend สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหผมรอคุ ณผมคิดถึงคุณ
แหมคุณ
ผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะพายเรือมา
โทษนะไม่ได้พายมาจากกรุงเทพพี่ป๊อกมาไม่ใช่เหรอฮะ
พี่ป๊อกมาไม่ได้ เขาติดภารกิจ
ไม่ใช่หรอกมันไกลเลยให้พี่ต้นมาแทน
ผมจะมาเพราะผมอยากรู้ว่าคุณกับแฟนคุณจะทำให้ผมสนุกแค่ไหน
โอ้คุณรู้จักผมน้อยไปซะแล้ว ที่แรกเดี๋ยวผมพาพี่สนุกเลย
ถ้าผมไม่สนุกคุณจะไม่ได้คะแนนพิเศษจากผมนะไฟ
confirm
คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าเรานัดกันที่ไหน
ที่นี่ครับผมอ่างเก็บน้ำเขาระกำ
ถูกต้องและนี่คือ New Unseen Series ของจังหวัดตราด
นี่
ถ้านึกถึงจังหวัดตราด พวกคุณจะนึกถึงอะไรก่อน
ผมเหรอส่วนตัวผมนึกถึงไปเกาะช้าง
แน่นอน
ผมนึกถึงไปเกาะช้าง
มันใกล้ๆกันใช่ไหม
จังหวัดที่ติดทะเลมักจะถูกนึกถึงเกาะหรือไม่นึกถึงหาด
ถูกต้อง
แต่ที่นี่เป็น unseen ท่องเที่ยวแห่งใหม่
ครับ
พระจมน้ำ
ผมกับลี่เป็นคนชอบดูหนังชอบดูแบบซีรีส์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่ผมรู้สึกว่า location แบบเนี้ยคำว่า unseen ผมว่าเหมาะเพราะตรงเนี้ยมัน unseen จริงๆมันเป็นที่ที่ใช่มันเป็นที่ที่ถ้าสมมุติต่างประเทศรู้สึกอะถ้ามาตรงเนี้ยต่างประเทศจะแบบโอ้ว้าว
ใช่
ว้าวเพราะว่า oh my god there's a Buddha there's a Buddha in the lake
งั้นคุณขายของเป็นภาษาต่างประเทศหน่อย
A lot of people when they come to Thailand, they look at beaches, they want to go to the beach, they want to see a lot of like touristy places, but this is one place where you will get the feel of Thailand, the forest, the culture, because this is only one place where you can find an actual Buddha in a lake.
หิว
เมื่อกี้ไปพายเรือมาเยอะใช่ไหมพายเรือ
ไม่ได้พาย
อ๋อไม่ได้พาย
แต่ร้อน
อ๋อร้อนใช่ไหมนี่ถ้ามาถึงตราดต้องมากินร้านนี้
เกี๊ยวหนองบัว
ถูกต้องเพราะนี่ผมบอกเลยผมสั่งแบบสั่งเตรียมให้พี่นี่คือแบบเซตใหญ่
เกี๊ยว หนองบัว
เซตใหญ่
แน่นอน
เดินมาขนาดนี้ต้องเซต
ผมต้องประทับใจนะไม่งั้นคุณไม่ได้คะแนนผมนะ
อ๋อรับรองอันเนี้ยเพิ่มคะแนนเต็มที่
นำไป
เกี๊ยวหนองบัว
เกี๊ยวหนองบัว
เกี๊ยว
หนองบัว
นี่เลย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เฮ้ยโอ้โหผมเข้าใจนะ
ร้านนี้เขามี story พี่คือร้านนี้เป็นร้านที่ผู้จัดการเรากินตั้งแต่เด็กใช่ไหม
ใช่เพราะร้านนี้อยู่มาตั้งแต่ 1971
ไม่จะถามว่าข้อดีของร้านนี้ทำไมคุณถึงผมพาผมมาร้านนี้
สดอร่อย
ใช่
ดูกั้งเขาสิเธอเขาเด่นนะเขาเมนูกั้งที่เนี่ยคือเด่นมาก
มาทะเลต้องกินกั้ง
ใช่ลองไหม
ต้องบอกเลยว่าที่นี่นี่คือถ้ามันไม่อร่อยจริงอยู่ไม่ได้ขนาดนี้ถูกไหมถ้าเป็นร้านอาหาร
ใช่ เรื่องจริง
เอาแน่นอนเรามาเที่ยวแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องมากินเพราะเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องเดียวกัน
ถูกต้อง เอาเลยครับพี่ไม่ต้องรอแล้ว
กั้งอ่ะพี่ ถึงแล้วนี่เลย เฮ้ย
ไม่เป็นนั้นไม่นัดก่อนเรา
เชิญครับ
ชมพูคาเฟ่ค่ะถึงแล้วนี่ไง The Local Combination นะคะแนะนำอะไรอะคะพี่
ถ้าแนะนำนะคะจะร้านเราจะดังเป็นมาปีดค่ะลูกค้า
อ๋อมาปีด
ก็นี่ไงที่น้องบอกเมื่อกี้อะ
ใช่ใช่
อเมริกาโน่
แล้วอะไรที่มัน refreshing อะเขาอยากได้อะไรที่มันสดชื่นหน่อย
refreshing ก็แนะนำเป็นsignature ของเราเลยค่ะเนบูล่าตาสีทองนะคะ
เดี๋ยวพี่โดดไปทีเดียวก็หมด
โทษนะฮะเขาไม่เรียกว่าชิมพี่
ดีไหม
นี่คนนักชิมเขาต้อง
เดี๋ยวมันมีความรู้สึกว่าผมเป็นส่วนเกินไงไม่รู้อะแล้วผมมาอยู่ตรงกลางอะผมมาอยู่ ไม่อย่ามาโดนตัวอย่ามาโดนตัว
เราพาเที่ยวไง
ไม่เหมือนผมมางานพรีเวดดิ้งอะไรไม่รู้
มันไม่ได้ส่วนเกินอะไรเลยไม่ได้ส่วนเกินอะไรหรอก
นี่ไงเนี่ยแล้วก็หมาเนี่ยจบยังเนี่ยวันนี้จบยัง
ยังเหลืออีกที่เดียวเหลืออีกที่หนึ่งคือถ้าเรามาถึง
ไม่กินไม่อะไรแล้ว
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วพอแล้วพี่หรืออยาก
ใจอยากกินรู้เลย
มันจะเข้าอีกมื้อหนึ่งแล้วไง
อ๋อจะเข้าดินเนอร์
เอางี้เดี๋ยวเราพาไปดูตรงนี้ก่อนเพราะว่านี่คือสุดแผ่นดินตะวันออก เราจะมาตรงนี้แล้วเราก็ต้องไปสุด
โอ้ยเอาไปยืนทำไมตรงนี้เนี่ย
สุดไงพี่เที่ยวกับเราเราต้องสุด
โอ้ยจริงพลังหมดตั้งแต่ลายไอ้ล่องเรือแล้วนะ
ผมจะพาพี่มาทั้งทีเราจะมาทางนี้เราก็ต้องไปสุดแผ่นดินตะวันออกพี่นี่คือสุดแล้วนะ
นี่เลย
ไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว แล้วก็พี่นุ้ยพี่บุโกะครับแล้วก็พี่ททนะฮะพี่การท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับให้คะแนนพวกเราเยอะๆนะฮะฝากด้วยนะฮะพี่บุโกะจ๋ายังมีซิกแพคใต้อยู่ตรงนี้นะฮะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เรายังมีซิกแพคอยู่ตรงนี้ถ้าคุณให้คะแนนดีๆอาจจะได้เห็นก็ได้นะครับ
อย่าไปเชื่อมัน ไอ้แฟนคู่นี้อย่าไปเชื่อมัน
เชื่อผมนะฮะเดี๋ยวจะไปเต้นให้ตรงนั้นเลยยังไงฝากคะแนนเยอะๆด้วยนะครับ
ฝากด้วยค่ะ
Amazing Thailand เมืองไทยไม่ไปไม่รู้หรอก
ถูกต้อง
โอ้โห เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ
ทำไมอะคะ
อย่างนี้เราไม่เคยไปเลย
อ๋อโอเค
คือดาด้าเมื่อกี้ดาด้าบอกผมว่าฉันอยากพาผัวไป
อยากพาไป
อยากให้ผัวคุณดาด้าตะโกนว่าเทบักแล้วสุดยอดภาษาเกาหลีแปลว่าสุดยอดเทบัก
เป็นทริปจังหวัดตราดที่ผมเสียดายมากเลย ผมไม่น่าติดภารกิจเลย เห็นกั้งแล้วน่ากินมากเลยอะ
ตัวอย่างนี้
แต่ตัวใหญ่มากนะ
แต่ร้านนี้เป็นร้านอร่อยมีชื่อแล้วของเขาสดอยู่แล้วแต่สนใจว่าที่มีน้ำทำไมพระอยู่ในน้ำได้อะคะ
คือจริงๆแล้วเมื่อก่อนตรงนั้นมันเป็นชุมชนเป็นเมืองใช่ไหมครับแต่ว่าเขาต้อง เก็บน้ำก็เลยให้ชุมชนตรงนั้นอะย้ายออกใช่ซึ่งก็คือมีพระ องค์ใหญ่อยู่ตรงนั้นเขาก็เลยบอกว่าไม่อยากเอาออกก็คือไว้ตรงนั้นเลย
เป็นสถานศักดิ์สิทธิ์
เป็นสถานศักดิ์สิทธิ์ก็เลยคือปล่อยไว้ตรงนั้นเลยก็ท้ายสุดก็คือปล่อยน้ำเข้าไปเพื่ออยู่ตรงนั้น
แล้วข้างล่างคือบ้านเหรอคะ
ก็คือมีครับมี
ก็เหมือนเวลาเมืองจีนเขาทำเขื่อนเมืองจีนเขาทำเขื่อนเวลาเขาทำน้ำเนี่ยก็คือทั้งหมู่บ้านนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องคือ sacrifice คือแบบว่ายอมเสียสละบ้านของเขา
ใช่
แล้วแต่ละหลังเขาก็เลยจะเอาอิฐของที่บ้านเขาอะ
ถูกต้อง
มาหลังละอิฐเพื่อที่พอมาสร้างบ้านหลังใหม่ที่รัฐบาลสร้างให้บนเขื่อนเนี่ยเขาจะเอาอิฐของบ้านเดิมนั้นอะไปฝังไว้หนึ่งก้อนเพื่อเป็นอนุสรณ์ว่าบ้านฉันเคยอยู่ข้างใต้นะ
อันเนี้ย
แล้วเอาขึ้นมา
ขนลุก
ใช่จะเป็นเหมือนกัน ซึ่งท่านบอกครับกับพระจมน้ำตรงนี้เนี่ย ตำนานหรือว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันกี่ปีแล้วครับ
จริงๆจุดนั้นเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ แล้วก็ดั้งเดิมเดิมทีเนี่ยคือก็เป็นแบบชาวบ้านที่เขาใช้ชีวิตอยู่ประจำอยู่แล้วนะฮะเป็นชุมชนไทยด้วยมอญด้วย บางปีมันมีภัยแล้งถูกไหมฮะน้ำไม่พอก็เลยมีการขยายพื้นที่ออกมาในการกักเก็บน้ำเราไม่สามารถที่จะดูได้ทั้งปีนะฮะ 12 เดือนไม่ใช่ว่าดูได้ทุกเดือน อย่างที่ทางคุณชินไปเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือตุลาไปถึงกุมภาพอเข้าหน้าแล้งเนี่ยน้ำก็จะลดก็จะเห็นระดับฐานนะฮะตรงนั้น
ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเราก็จะได้เห็นภาพ
ใช่ก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งระดับขององค์พระกับน้ำเนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็ถือว่าไม่ซ้ำนะมีมุมที่สวยๆอยู่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งอย่างทริปที่ทำมาผมว่าดีมากสมบูรณ์นะฮะ
เราได้ดู VTR ทั้ง2ทีมกันไปแล้วนะครับและแน่นอนที่สุดตอนนี้เรามีแพ็กเกจเที่ยวสุดหรูจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยรอทั้ง2ทีมอยู่ที่ว่าทีมไหนเป็นทีมที่จะ present เอาชนะใจ commentator ของเราได้มากที่สุด มีเวลาให้1นาทีพร้อม
หนึ่งนาทีเหรอ
1นาทีเดียว
เลยเหรอ
นาทีเดียวแล้วต้อง present ก่อนเพราะถ้าเกิดให้เขา present ผมว่าคุณแป้วแน่
จบเลย
เฮ้ยผมไม่กลัว
ไม่กลัวนะ
ผมไม่กลัวผมให้ รุ่นผู้ใหญ่
เดี๋ยวคำนี้เอายังไงพี่ป้องใครก่อนดี
เอาไงดีครับ
เอารุ่นก่อนแต่อยากฟังเขาเหมือนกัน
บุกโกะก็อยากฟังตราด
ตราดก่อน
อ้าว1นาทีนะ
ได้ครับ
จับเวลาครับ
ต้องบอกว่าหลายๆคนนะฮะเวลาเราไปตราดเนี่ยเราจะข้ามไปที่เกาะจังหวัดตราดเนี่ยในเมืองเราสามารถจะได้หลายบรรยากาศไปเที่ยวหนึ่งทริปเราสามารถจะครบนะครับไม่ว่าจะเป็น unseen นะครับพระจมน้ำเป็นภาพที่หลายๆ คนไม่เคยเห็น หรือแม้กระทั่งเรื่องอาหารการกิน
อาหารอร่อยมากๆเหมือนที่บอกว่าอาหารทะเลคือสดมากๆ แล้วให้ที portion ใหญ่มาก
ถูกต้อง
กั้งคือใหญ่มากๆเหมือนที่ลี่กินอะ
สถานที่ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายนะฮะ เมื่อกี้ฟาร์มปูที่เรียกว่าคาเฟ่ชมปู เรื่องผลไม้ตรงนั้นเขาเด่นด้วย เพราะว่าเขาจะมีกาแฟหรือว่า drink ต่างๆ ที่เป็น tropical ที่ไม่มีที่ไหน สับปะรดอร่อยมากๆ
โอ้ย
อร่อยมากๆสับปะรดอร่อยมากๆแล้วถ้าเรายังไม่พอกับการในเที่ยวที่ตราด เราก็แค่สามารถที่จะข้ามฝั่งไปเที่ยวที่เกาะต่อได้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้น
ทะเลใส
ถูกต้อง
หมดเวลา
เฉียบเฉียบครบทุกรสต้องบอกว่าครบทุกรส
อ่ะมาทางนี้บ้างดีกว่า
ทางนี้ก็พร้อม
แม่ฮ่องสอน
1นาทีครับพี่ป๊อกครับ
เขาบอกว่า happy wife is happy life
พี่ป๊อกจับเวลาครับ
ได้เลยครับทีมครับเริ่มเลยครับ
แม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นดินแดนแห่งตำนานนะครับเมืองสามหมอกสมัยแต่ก่อนผมเคยขับรถเนี่ย3,000 โค้งไปถึงได้ประกาศนียบัตรด้วยมันไปยากมากสมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเราเดินทางไปได้อย่างที่เรียกว่าโอ้โหแบบมันสะดวกขึ้นเยอะเพราะฉะนั้นการที่คุณจะได้มีโอกาสสักครั้งในชีวิตเนี่ยนะครับไปสัมผัสดินแดนแห่งตำนานอย่างนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่บางทีเนี่ยเกินความคิดความฝันของเราผมกับคุณจ๋าเนี่ยเป็นสายเที่ยวแล้วเราชอบมากนะครับภูเขาน้ำตกถ้ำเนี่ย ผมเคยคุณบอกคุณจ๋าบอกว่าผมจะพาเขาไปผมใช้คำว่าห่มฟ้าและผิงดาว
เกินไปแล้วค่ะขอดมยาดมแป๊บนะคะอิจฉาความรักอ่ะ
อันนี้เวลานอกนะเพราะว่ามีเสียง
ไม่ได้แล้วค่ะไม่ได้เลย
ผมโค้ดคำนี้มาจากคุณ
หมดเวลา
เป็น
หมดเวลา
เรียกได้ว่าน่าสนใจกันทั้งสองที่กันเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะไป พักสักครู่ครับ